สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะก่อนอื่นนะคะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่ถือว่าเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะเรามาเริ่มการอ่านดวงดาว ว่าเดือนกันยายนนะคะอาจารย์วางผังดาวไว้นะคะ ก็จะถึงวันที่30กันยายนนะคะว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าเดือนกันยายนเนี่ยนะคะก็จะเป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์อาจจะต้องให้ความระมัดระวังในการทำอะไรต้อง มีสติมีความรอบคอบให้มากที่สุดเหมือนกันนะคะทำไมอาจารย์ต้องมองอย่างนั้นแต่คนเราเนี่ยดวงดาวมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไปทุกเดือนนะคะเพราะว่ามันจะมีการโยกย้ายการเดินไปข้างหน้าถอยหลังพักมนเสิร์ตอะไรก็ว่าไปตามการเดินของดวงดาวนะคะมันก็จะส่งผล ต่อชาว ราศีแต่ละราศียังไงนะคะแต่ที่มีผลมากที่สุดมันจะเป็นดวงดาวที่ตอนท่านเกิดด้วยว่าไปกระทบกันยังไงแต่ที่อาจารย์อ่านเนี่ยมันเป็นไกด์ไลน์ได้ ระดับหนึ่งเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นดาววงนอกเพราะฉะนั้นมันก็คือดวงภาพรวมนั่นเองนะคะโอเค ที่อาจารย์ต้องเกริ่นแบบนั้นเพราะบางท่านอาจจะ กังวลอยู่เหมือนกันถ้าใครพอที่จะรู้เรื่องโหราศาสตร์อยู่บ้างนะคะเพราะว่าอะไร ใช่นะตอนนี้นะคะ ตอนนี้เรามาดูดาวของชาวราศีกันย์ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธตอนนี้ก็อยู่บ้านของตัวเองได้เกษตร อยู่ที่บ้านราศีกันย์อยู่แล้วมีความมั่นคงมีความทำอะไรก็สำเร็จพฤหัสก็ยังเล็งรักพฤหัสมาจากเรือน ที่ดีนะคะก็ ในเรือนของคำว่า พันธุ บุตตะโทษทีค่ะพันธุปัตตนิอย่างเงี้ยนะคะก็ในแง่ของคู่ครองคนรัก ญาติพี่น้องนะพันธุให้การสนับสนุนเลงรักเป็นคู่วิชาการหรือแม้กระทั่งท่านทำอะไรก็มีความสำเร็จได้ง่ายพฤหัสยังแปลในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวมหาบุญก็ยังมีตัวช่วยอยู่นะก็อย่าเพิ่งแบบกังวลไปเพราะพฤหัสเป็นเกษตรด้วยอยู่เรือนปัตตนิเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมี เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเป็นปัญหาอยู่บ้างทำไมต้องบอกอย่างนั้นนะคะเพราะว่าวันที่2กันยาเนี่ย มีดาวย้ายก็คือตัวท่านนี่แหละค่ะเดินถอยหลังไปที่เรือนวินาศ เดินไปที่เรือนวินาศนะคะก็ ไปเจอกับพระอาทิตย์ที่อยู่เรือนวินาศตั้งรับอยู่แล้วแล้วก็ยังมีดาวย้ายอีกดวงหนึ่งคือพระศุกร์ นะคะเพราะฉะนั้นเรือนวินาศมีดาวรุมกันเลยกุมกันอยู่3ดวง นะคะคู่สมพลคู่ธาตุน้ำคู่วิชาการนะคะ เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นในเมื่อตัวเราเองไปอยู่เรือนวินาศ นะคะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะเกิดเนี่ยนะคะถ้ามองดี ก็มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแต่มีสิ่งที่มีปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันหนึ่งนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากเรือนการเงินของท่านการเงินวินาศ กระดุมพระวินาศมันก็อาจจะแปลว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของใช้จ่าย วินาศเป็นเกษตรเงินก้อนใหญ่ออกไป ในเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องวางแผนนะพระพุธตัวท่านนะฉลาดอยู่แล้วดาวพระพุธเนี่ยประจำตัวท่านจะต้องวางแผนแล้วแหละว่าท่านจะ ใช้จ่ายเงินแบบไหนเพราะมันจะมีเงินไหลออกค่ะ เพราะฉะนั้นท่านควรเอาไปลงทุนในเรื่องการลงทุนแล้วเกิดประโยชน์แต่ การเงินท่านเวลามีเงินหรือจะเก็บเงินอะไรก็ได้ให้อย่าให้ใครทราบคำว่าวินาศก็คือจะต้องเป็นความลับด้วย นะคะท่านต้องอยู่แบบเขาเรียกว่า ไม่เอิกกระเริก อยู่แบบ ไม่ได้ทำตัวให้เวอร์ นะคะเพราะว่าท่านไปอยู่เรือนวินาศนะคะแล้วการเงินวินาศก็แปลว่าจะต้องมีการจ่ายออกไปเยอะนะคะแล้วก็พระศุกร์มาจากเรือนสุภะ นะคะ สุภาวินาศก็ยังระวังสุภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่นะดาวพระศุกร์เนี่ยก็ต้องระวัง เรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ต้องตรวจเช็คสุขภาพด้วย และสุภะยังแปลถึงเรื่องของการเดินเอกสารไปต่างประเทศช่วงนี้อาจจะเป็นประเด็นปัญหาก็อย่าพึ่ง รอให้ดาวพระพุธเนี่ยเดินย้อนกลับมาทับลักท่านอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเดินช่วงนี้เอกสารนะคะสุภาพวินาศไปต่างประเทศอาจจะไม่ผ่านละค่ะ อาจจะมีปัญหาเสียเงินทิ้งก็ได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังและอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ดาวคำว่า สุภะนะคะกุมกับดาวกัมมะ พระพุธเป็นดาวกัมมะด้วยเจ้าเรือนกัมมะคืองาน บางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ย้ายงานเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานย้ายงานย้ายบ้านเกิดขึ้นนะคะ แล้วดีสำหรับตัวท่านเองไหมในเมื่อเขาอยู่เรือนแบบนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นก็ถือว่าถูกกับดวงเลยบางท่านซ่อมบ้านย้ายบ้านขึ้นบ้านใหม่จากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งมันก็ได้ยกเว้นไปต่างประเทศก็อาจจะต้อง ยื่นเอกสารช่วงที่พระพุธย้ายกลับมาทับลักอาจารย์ก็ต้องบอกงั้นนะคะ หรือถ้าใครจะแก้ไขดวงแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนแค่ย้ายที่นอนก็ได้ นะคะก็จะทำให้ดวงท่านแบบไม่ต้องแบบเสียหายมาก ย้ายที่นอนเคยนอนอยู่ห้องหนึ่งก็ย้ายไปนอนอีกห้องหนึ่ง หรือย้ายมุมห้องก็มีส่วนทำให้เป็นการแก้ปัญหาในดวงดาวที่ตัวเองตกเรือนวินาศ มากุมกับกรรมะ กรรมะคือการงานจะมีปัญหาอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมต้องบอกงั้นก็พระอังคารเนี่ยนะคะมาจากเรือนอริไงคะ สหชะด้วยสหชะอริเวลาพูดคุยอะไรกับใครอาจจะเป็นประเด็นปัญหามาอยู่เรือนของพระศุกร์ถึงว่าจะเป็นคู่มิตรแต่พระศุกร์มาเจอพระพุธแต่อยู่เรือนวินาศเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องไปตามดาวว่ามันจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นในการเจรจาพูดคุย อาจจะเหมือนกับชาวราศีกันย์ อาจจะพูดแบบ ผงผางการตัดสินใจที่บางครั้งอ่ะ มีการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าท่าน รอบคอบมีสติ ท่านรู้จักเอาตัวรอดอยู่แล้วนี่อาจารย์พูดตามดวงดาวนะคะ ท่านก็ต้องระวังทำไมต้องระวังก็เหมือนที่บอกพระราหูมาอยู่เรือนพระอังคารพระอังคารอยู่เรือนของพระศุกร์ดาวเขาจะถึงกัน แล้วเรือนของพระศุกร์และพระศุกร์มากุมท่านน่ะนี่เห็นไหมคะมฤตยูก็อยู่ตรงนี้ด้วยก็อาจจะเป็นประเด็นปัญหาได้แต่นะคะมันไม่ได้ตลอดไปนะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนนะคะดวงดาวก็จะเปลี่ยนเมื่อมีการย้าย ราศีอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันที่17ค่ะก็จะมีดาวย้ายก็คือดาว พระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ย้ายมาที่ราศีกันทับลัคนาท่านตอนนี้จะดีขึ้นถึงแม้ว่าพระพุธยังไม่ได้ย้อนมาตรงนี้นะ แต่อย่าลืมว่าพระอาทิตย์ เท่ากับพระอาทิตย์แลกเรือนกับพระพุธ คำว่าแลกเรือนก็เหมือนกับเขาเรียกว่า สลับกันนะสลับกันนะพระพุธมาอยู่บ้านของพระอาทิตย์พระอาทิตย์มาอยู่บ้านของพระพุธ เป็นการเกื้อกูลกันเกิดขึ้นนะคะก็จะช่วยทำให้ อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเดินเรื่องเอกสารก็มาเดินช่วงนี้ก็ได้นะคะช่วงที่พระอาทิตย์มาทับลักษณ์ท่านเนี่ย นะคะถึงแม้ตัวท่านจะยังเป็น เขาเรียกว่าเดิน พักองศามาที่ราศีสิงห์ก็ตามอย่างเงี้ยจะผ่านหนึ่งพฤหัสตัวช่วยด้วย ใครที่มีคู่ครองคนรักอยู่ทางไกลถ้าท่านยื่นเรื่องเอกสารช่วงนี้เขาก็จะช่วยท่านเลยอยู่เรือนปัตตานี นะคะ พันธุการเดินทางพันธุปัตตานีก็จะเกิดความสำเร็จเมื่อกี้ได้ด้วยหรือ ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของ โอกาสดีๆปัตตานิไม่ได้แปลว่าคนรักอย่างเดียวอาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาของท่านอยู่ๆก็ โอเคกับท่านละ ท่านไปยื่นข้อเสนออะไรเขาก็รับอย่างบางท่านไปขายประกันหรือไปขอยอดไปขอออเดอร์กับลูกค้าเนี่ยท่านได้เลย ได้ก้อนใหญ่ๆพฤหัสเป็นเกษตรอยู่เรือนปัตตานิมีการเซ็นสัญญาอะไรดีๆเกิดขึ้นได้แบบไม่คาดฝันเลย เนี่ยอย่างเงี้ยในมุมแบบนี้มันไม่ได้เสียตลอดไปค่ะเวลาดาวย้ายความหมายจะเปลี่ยนแบบนี้ทันที นะคะ โอเคในวันที่27ดาวพระศุกร์นะคะ เดินมาที่ราศีกันย์พระศุกร์เป็นนิจแต่เจอกับพระอาทิตย์ช่วยเหลือกันเป็นคู่สมพลเกิดขึ้น พระศุกร์มาจากเรือนการเงินการเงินท่านเริ่มจะดีขึ้นแล้วเห็นไหมคะเพราะว่าพระอาทิตย์กับพระพุธเขาแลกเรือนกันอยู่ที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้พอพระศุกร์เป็นดาวการเงินกระดุมพระมาทับลักท่าน คู่สมพลเห็นไหมท่านจะได้เงินก้อนใหญ่ๆได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าจะสำเร็จจากลาภลอยหรือสำเร็จจากการงาน นะคะพระพุทธโทษทีค่ะพระศุกร์เป็นเรือนกรรมการงานของท่านก็ได้ด้วย ใครว่างงานได้งานทำใครมีงานอยู่แล้วจะได้ยอดได้ออเดอร์เพิ่มขึ้นได้งานเพิ่มขึ้นงานเข้ามาเยอะขึ้นเพราะเป็นคู่สมพล ตอบโจทย์ในเรื่องของเม็ดเงินรายได้ ผลประกอบการที่จะมีกำไรที่มากมายเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนของ กันยายน นะคะตั้งแต่ 27 กันยายนเป็นช่วงที่ดีมาก นะคะเพราะว่าอะไรเพราะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเห็นไหมพฤหัสก็คู่ทรัพย์คู่โชคคู่มิตรกับพระอาทิตย์เนี่ยมันเป็นมุมที่ดีกับท่านจากที่ตอนช่วงต้นเดือนมันอาจจะมีปัญหาแต่พอตั้งแต่ 17 ตั้งแต่ ดาวพระอาทิตย์ย้ายมาทับลักท่านทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายเริ่มดีขึ้นยิ่งพระศุกร์ลงมาทับอีกก็ยิ่งดีมากมากขึ้นนะคะ หรือในมุมคำว่าบุตตะลูกน้องบริวารนะคะก็ยังเป็นฐานให้ท่าน ช่วยท่านได้แบ่งเบางานที่ท่านควรจะเรียกใช้เขาก็ยังให้ความเคารพยำเกรงกับท่านอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารคนรัก คู่ค้าคู่สัญญาเพื่อนอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ต่อไปก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะ ทำไมถึงบอกว่าเพื่อนมีปัญหาบ้างก็ในมุมคำว่าสหชะอรินี่แหละค่ะ แต่เขามาอยู่เรือนสุภะแล้วพอพระศุกร์มาอยู่ตรงนี้ก็จะดีขึ้นไปเลย นะคะ จากมิตรก็จะกลายเป็นศัตรูจากคนที่ไม่เข้าใจก็จะกลับมาปรับความเข้าใจช่วงที่พระศุกร์เดินมาทับลัคนาท่านในวันที่27กันยายน นะคะ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ที่อาจารย์คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ โอเค อาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากมากเลยค่ะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ